ขอบคุณทุกการกดแชร์ทุกการติดตามนะครับนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวแล้วรถล่ะ
อ้าว ขอครับพี่รถเดียว รถรถรถคันไหนครับของพี่เหรอ
<laughs> เจอแล้วรถสี่อะ
ของพี่จอดอยู่ร้านเงินครับเดี๋ยวผม ขึ้นมาเลยพี่
เผาอะไรเผา เรียบร้อยแล้วครับ
ผมไปเก็บรถก่อนนะครับพี่
แล้วต้อยไม่ไปสองทุ่มมาบอกวันนี้แล้วต้อยอยู่ได้ยาว ขอขอโทษครับ เดี๋ยวซ่อมให้ครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับขอบคุณนะครับ ไม่แนะนำให้ ทานอาหารตอนดึกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวคนข้างๆจะหิวนะครับ อ๋อไม่ใช่ สวัสดีครับ ไหนอะเขาบอกเขาอยู่ตลาดนี้
อะไรครับแก๊งอะไรพี่ใครครับ
โปโล
โปโลเดี๋ยวผมโทรให้ครับพี่ ฮัลโหลเพื่อน
สวัสดีครับ
อยู่ไหนครับเพื่อนเดี๋ยวไปรับครับผมอยู่ไหน อยู่แลนด์ยี่สิบเอ็ดแลนด์ไหนครับเพื่อนแลนด์ยี่สิบเอ็ด ตรงข้ามโดมโดมไหนครับเพื่อน ตรงข้ามแลนด์มาร์คแลนด์ยี่สิบเอ็ดตรงข้ามแลนด์มาร์ค อ๋อโอเคเพื่อนโอเค
ไม่ชอบเหรอครับแบบนี้ไม่ชอบเหรอ ก็คิดว่า
นะเพื่อน
อยู่เนี่ยเดี๋ยวมารับละ
เออ เฮ้ย เย่มีผู้หญิงด้วยเหรอ
แจ็ค
ครับพี่ ให้เรียกเลยไหมครับ
เอาผู้หญิงขึ้นรถมาหน่อย
อ๋อได้ได้ครับ
แรงจัดการเลยนะ
ได้ได้ครับผมจัดการเลยครับพี่
ชวนลองชวนคุยดิ
ได้ครับได้ได้ได้ ฮัลโหลครับ รอคุณผู้หญิง รอคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับ ถ้าไม่มีการรบกวนขึ้นรถมาหน่อยครับ
ถอดรองเท้าด้วย
ใช่ครับถอดรองเท้าด้วยครับรบกวนถอดรองเท้าหน่อยครับ โอเคครับขึ้นมาเลยครับ
เองโซโล่เลยนะ กระต่อยหน้าต้อย
ฮัลโหลครับคุณคุณผู้หญิง
สสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้อยู่แก๊งยี่สิบเอ็ดนานเนี่ยครับเนี่ย
อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
หนูชื่ออันนี่ค่ะ
อาอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสิบขวบครับ
โอ้ยอยู่แก๊งตึงเลยเหรอครับเนี่ย
เออ
เพื่อนเรายังเด็กอยู่เลยนะเรารับแรงกดดันได้เหรอ
เออใช่ใช่
รับได้ครับ อันนี้โตมากับลุงลุงมาเฟียครับ
แล้วยี่สิบเอ็ดนี่ เออเราคนคนไหนคือหัวแก๊งอะ
เออน่าจะพี่โปโลกับพี่วิลลี่ครับ
แล้วพี่โปโลเขาดูแลหนูดีหรือเปล่าเนี่ย
พี่ๆทุกคนในแก๊งดูแลหนูดีครับ
จริงหรือเปล่าครับ
แล้วพี่โปโลเขาดูแลดีเป็นพิเศษหรือเปล่า
อืมพี่ๆทุกคนดูแลดีหนูเท่ากันหมดเลยนะคะ
แล้วหนูนี่หนูหนูไม่มีแฟนเหรอครับ
แต่เขายังเด็กอยู่เลยเปียกเขาจะมีแฟนได้ไงนะ
ยังไม่มีแฟนครับ
ก็ถามไม่เฉยไงแบบเออแบบเผื่อแบบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแบบไปอยู่แก๊งใหญ่ แล้วคนใน
ครับ
คนในแก๊งหนูนี่มีใครแบบว่าเต้าหนูป่ะเนี่ย
คนในแก๊งเหรอครับ ไม่มีใครต้อนหนูครับ
เอ้ยเอ้ยหนูพูดในวอลทำไมครับนี่
อ้อหนูกด หนูกดผิดครับ
อ๋อ
อ้าวหนูหนูนี่เหรอหนูเก็บความลับไม่ได้เหรอ
ส่งซิกเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ส่งซิกเหรอครับสกิดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
รู้รู้รู้แค่นี้ครับไม่ไม่ต้องกลัวครับ
ครับ
งืมแปลว่า
เอ้ยหนูเข้ายี่สิบเอ็ดได้เนี่ยแสดงว่าอาวุธหนูก็ต้องตึงเลยดิ
ถูก
เออหนูพอเล่นได้ครับ แต่ว่าหนูจะพยายามพัฒนาขึ้นอีกครับ
เปียกอยากลองไหมเปียก
หนึ่งหกห้าศูนย์หนึ่ง
แล้วแล้วหนูนี่เออพี่โปโลนี่เขาเคยดุหนูไหม
เออยังไม่มีใครดุหนูนะคะ แต่ว่าทุกคนจะใช้เหตุผลคุยกันมากกว่าครับ
โอเคแล้วหนูนี่คือเอาเอาแบบเริ่มแรกเลยย้อนย้อนกลับไปนะหนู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 รู้จักกับโปโลได้ไงทำไมถึงแบบว่าได้ได้ได้มาเข้าแก๊งพี่โปโลชวนหรือว่าหนูหนูชวนหรือว่าอะไร
งืมเท่ากับงอนใช่เหรอครับ
หนูขอเข้าหรือว่าไง
อ๋อ คือจริงๆ ถ้าเป็นเรื่องของการเข้าแก๊งแล้วก็ หนูเห็นมีคนโพสต์ทวิตนะคะ ใช่ค่ะ มีคนโพสต์ทวิต แล้วก็ หนูก็เลยทักไปนะคะว่ารับผู้หญิงหรือเปล่า
แล้วพี่โปโลเขาไม่ได้บอกเหรอว่าไม่ได้รับผู้หญิงอะ
เออตอนไป test ตอนไป test พี่ปอโลพูดค่ะว่าไม่ไม่รับผู้หญิงค่ะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าก็ลอง
อ้าว
test ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะไปปรึกษากับคนในแก๊งครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับทำไมโทรโทรหาใครอ่ะ
เหมือนเมื่อกี้สายเข้าครับ
คุยคุยก่อนไหมครับแล้วถ้าเราว่างเราค่อยคุยกันก็ได้ครับ
โอเคครับ
ทำทำเรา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 ทำตัวมีพิรุธนะเนี่ยอันนี้คือเรียบร้อยยังครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับแล้วทำไมถึงก็คือเราคัดผ่านเหรอ
ใช่ครับ ก็คัดผ่านครับ แล้วก็เหมือนพี่เขาลงมาติกันนะครับ
แล้วเมื่อกี้นี้เราเราคุยกับใครอ่ะเราเรียกคนในสายมาได้ไหมเราเราเราตอนนี้เรายังจับโทรศัพท์อยู่เลยนะ
เออให้เรียกเหรอคะ
ครับเรียกมาเลยครับณตอนนี้ครับที่บ้านหัวใจ
โอเคครับ ครับ บอกบอกแล้วครับ
เอ่อไม่เกินห้านาทีนะครับ
ครับบอกแล้วครับ
เดี๋ยวรอผมรอคนนั้นมาครับ เดี๋ยวคุยต่อ
โอเคครับ ว่าแต่พี่ๆชื่ออะไรกันบ้างเหรอคะ
พี่เหรอครับ
ใช่ครับ
พี่เอ่อคนเสื้อเขียวชื่อนักครับนัก
สวัสดีค่ะพี่นัก
เสื้อดำมาครับชื่อมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มา
ส่วนพี่ชื่อกลครับ
กดชื่ออะไรนะคะ
ชื่อกลครับกล
กลนพี่นักพี่มาพี่กล
นะครับ
นักมายากลเหรอคะ ค่ะงั้นหนูชื่อยาให้ก็ได้จะได้ครบเลยเนาะ นักมายากลก็
ยาอะไรครับ
พี่ชื่อนักพี่เสื้อสูตรตามชื่อมาแล้วพี่ข้างๆหนูชื่อกลหนูชื่อยาเป็นนักมายากลเลย
เออ เปียกเนี่ยมาเนี่ยเปียก
เออมาแล้วค่ะอืม
เออเมื่อเมื่อกี้เขาคุยอะไรกับนายเพื่อน
ใช่เพื่อน
เขาคุยอะไรกับนายอะ
มาถึงคุยคุยอะไรเพื่อน
เมื่อกี้นะคือผมผมเรียกเขามาแค่คนเดียวครับทำไมเขาต้องแบบโทรหานายอะไรกับนายด้วยเพื่อนคือห่างกันไม่ได้เลยเหรอเพื่อนต้องติดกันตลอดเลยเหรอ
ห่างอะไรเพื่อนโทรคุยกับน้องไงเพื่อนปกติ
อ้าวแต่ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไม่ใช่เหรอเพื่อนว่าขอตัวน้องแป๊บนึงอ่ะ กี้น้องก่อนน้องโทรน้องก็ถือวอลด้วยนะ กดวอลนะกดวอลเสร็จก็โทรโทรหานายเลยเพื่อน
อ่าฮะแต่คุยคุยปกติอะเพื่อนทำไมอะ
ทำไมเพื่อน คุยอะไรเพื่อนเขาไม่ได้พูดอะไรกับนายมันเลยไม่ใช่เหรอเขาคุยกับผมอยู่นะเพื่อน แต่เหมือนเขาโทรหานายแบบ เหมือนเขาจะให้แบบฟังอะว่าเขาสนทนาอะไรกับผมอะแล้วนายก็ฟังอะ
ไม่ไม่เชื่อนไม่ใช่ไม่ใช่
มันห่างกันไม่ได้เลยเหรอเพื่อน แล้ว เขาคัดผ่านได้วยเหรอเพื่อนคัดกับนายเพื่อน
แต่คัดเหรอ
ใช่เพื่อน
คัดทั้งแก๊งเพื่อนคัดกับผมแต่ว่า ผ่านอะไม่ได้อยู่ตรงที่คัดผ่านนี่ก็คือเอาคนที่คนในแก๊งมาคุยกัน
อ่าคือยังไงเพื่อนแต่ก่อนหน้านี้ผมเห็นนายคัดกับคนไหนไม่ผ่านนายก็ไม่ได้เอาเข้านี่
อันนั้นผู้ชายเพื่อนอันนี้ผู้หญิงคนแรกเลยเพื่อนที่โทรมา
อ้าวแต่นายไม่ได้รับผู้หญิงไม่ใช่เหรอเขาบอกอะ
ใครบอกเพื่อน
เขาบอกไงเพื่อน
ใช่เพื่อนตอนแรกไม่ได้รับผู้หญิงแต่ว่าพอคุยกันแล้วอยากลองอะไรใหม่ๆดูก็เลย รับมาเพื่อน
อ้าว
feel แบบรับมา ดูผลงานอะไรเงี้ยเพื่อน เมืองแห่งการทดลอง
แต่ แต่ตอนเคยอยู่กับพี่แจ็คพี่แจ็คเขา เขาเคยห้ามไม่ใช่เหรอเรื่องเรื่องพวกเนี้ยเพื่อน ไม่ใช่คือไม่ได้เคยไม่ได้ห้ามดิก็เคยเห็นพี่แจ็คเขาแบบว่า
อ๋อโทร ไม่กูโทร
ไม่ให้ใส่สูทหรือใส่อะไรอยู่ใกล้ผู้หญิง
หนูเป็นตุ๊ดเด็กค่ะ
แต่อันนี้ทำไมให้ผู้หญิงใส่สูทอ่ะ
หนูเป็นตุ๊ดเด็กค่ะ
กูโทรไปปรึกษากับพี่แจ็คแล้วเพื่อน ว่า เอาผู้หญิงเข้าแก๊งได้ไหมแกก็บอกว่าให้ตัดสินใจกันเลยก็เลย อยากลองอะไรใหม่ๆดูเพื่อนปรึกษากันแล้วปรึกษากันแล้วอยากลองดู ก็เลยเอาน้องเข้ามา
อ๋อโอเคเพื่อนโอเคเพื่อน ถ้าถ้านายพูดมาอย่างนี้ผมก็โอเคเพื่อนแล้วแต่ผมคาใจอย่างหนึ่งเพื่อน
ไม่ ไม่ได้มัน
เออ
เออคือเมื่อกี้เอาตัวน้องมาแต่แบบ ไม่เพื่อนทำไมต้องติดตัวติดขนาดนั้นเห็นเมื่อกี้เห็นก็ยืนอยู่ด้วยกันตลอดเลยด้วยกันตลอดมันทำไมเพื่อนทำไมต้องตัวติดกันขนาดนั้น
ปกติเพื่อนก็ยืนด้วยกันปกตินะพวกไอพอด
แต่เมื่อกี้นี้เหมือนแบบ
จะให้น้องยืนคนเดียวก็ไม่ไม่ได้เพื่อน
แต่เมื่อกี้นี้เหมือนเขาแบบว่าเหมือนเขาแบบว่าคือยังไงอะคือเหมือนแบบ อยากให้นายรู้ว่าผมคุยอะไรกับเขาเหมือนผมถามอะไรเขาอะแล้วเขาก็แบบตอบผมด้วยแล้วก็โทรหานายด้วยอะพูดไปด้วยอะ
ไม่เพื่อนเขาไม่ได้โทรหาผม
กดกดวอลกดวอล
วอลด้วยรอบนึงแล้วก็โทรหานายด้วยใช่ปะ
ไม่เพื่อนเขาไม่ได้โทรหาผม
อ้าวแล้วผมบอกเขาว่าให้เอาคนในสายมาแต่เป็นนายที่มาไงเพื่อน
ผมโทรหาน้องไงเพื่อนน้องไม่ได้โทรหาผม ผมนี่แหละเพื่อนที่โทรหาน้อง
ทำไมเพื่อนทำไมโทรหาเพื่อน
จะถามจะถามน้องเฉยๆเพื่อนมีเรื่องจะถาม
ไม่ไม่ไว้ใจเหรอเพื่อน
ไม่ใช่เรื่องนี้เพื่อนจะถามเรื่องอื่น
ถามอะไรเพื่อนถามกันเลยถามตรงนี้เลยเพื่อน
ไออิงมันออกแก๊ง เข้าใจไหมนี่ไออิงมันออกแก๊งก็เลยจะหาคนเข้า ถ้าถ้ามีผู้หญิงมา test อาจจะให้น้อง test นี่แหละที่จะถามเพื่อน มีคนออกแก๊งไง
อ๋อ เข้าใจเพื่อนเข้าใจ
แต่แต่น้องคุยธุระอยู่อะเพื่อนเมื่อกี้โทรไปรบกวนเหรอ
เปล่าเพื่อนแต่ แต่ก็เมื่อกี้นี้ก็เห็นโทรกันก็คุยคุยกันก่อนไหมล่ะเพื่อนคุยกันให้เสร็จก่อนไหม กดหรือเปล่าเพื่อน
ไม่กวนไม่กวนเพื่อนแค่จะโทรถามเฉยๆว่าน้องถ้าจะให้น้อง test กับผู้หญิงที่อยากเข้าอ่ะได้หรือเปล่าแค่นี้เพื่อนถามแค่นี้คุยต่อเลยเพื่อนคุยต่อเลย
นั่นแหละเพื่อนก็แบบงงไงเพื่อนปกติแบบ ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นไงเพื่อนแค่แบบเรียกมาคุยเฉยๆ
โอเคเพื่อน
ไม่ไม่ได้อะไรเพื่อน เพื่อนเพื่อนจะเอาตัวน้องเขาไปแล้วเหรอ
เอาไปไหนอะเพื่อน
อ่าเห็นโทรหากันเห็นอะไรกันเงี้ยเพื่อนเพื่อแบบ ไม่ว่างหรือเปล่าเพื่อน
เพื่อนไม่เพื่อนคุยเลย แต่ว่าน้องน้องเป็นน้องเป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊งนะเพื่อนพวกผมที่เอามาก็ต้องดูแลน้องเป็นพิเศษอยู่แล้วเพื่อน
เข้าใจเพื่อนก็สุดท้ายแล้วอ่ะนายคุยกับพี่แจ็คแล้วพี่แจ็คให้นายตัดสินนายก็ทำตามที่นายตัดสินเลยเพื่อนแต่แต่นายมาขนาดนี้แล้วนายเอาน้องเขากลับไปเลยก็ได้นะเพื่อน
ไม่ไม่เพื่อนคุยเลยคุยเลยให้คุยดูแล้วคุยเลยเพื่อน
เอากลับไปเลยเพื่อนนายคุยคุยคุยไม่เสร็จเห็นไหมลงลงแล้วครับคุณคุณผู้หญิงลงเลย เขามารับคุณแล้ว ลงเลย
อ้าว ต้องไปแล้วเหรอ หนูยังสนุกเลยเนาะ
เขามารับคุณแล้วนะเขาโทรหาคุณด้วย อาจจะต้องได้ตัวคุณอยากได้ตัวคุณมากเขาคงไม่อยากห่างกับคุณอ่ะ
ถาม ไม่ใช่เพื่อนถามไปเฉยเพื่อนจะให้น้องเทสกับผู้หญิงคุยได้เลยเพื่อนเอาเลย
ไอ้ผมผมไม่รู้หรอกเพื่อนว่าส่วนตัวนายคุยอะไรกับเขาแต่แบบเหมือนนายไม่อยากให้เขาห่างกับนายอ่ะ
เพื่อนคิดไปเองนะนี่อันนี้
มัน timing เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนก็เนี่ยลงลงแล้วคุณผู้หญิงเขามารับแล้วคุณผู้หญิง ลงลงเลยครับเขามารับแล้ว ขอตัวก่อนครับ เอาเขาไปเลยเพื่อน อ่าคุณผู้หญิงครับ
ไม่เอาหนูยังอยากเป็นนักมายากล
ถ้าคุณไปกับผมผมไม่เอาตัวคุณกลับมาเลยนะครับ
ฮะ ทำไมเหรอคะ
ผมให้โอกาสคุณลงรถ
ไปก็ได้
ไปเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเพราะก่อนอันนี้ก็แบบ คุยกันอยู่แต่แบบเขาก็กดวอบ้างโทรหานายบ้างเอาเลยเพื่อน เดี๋ยวรบกวนเวลาขอโทษทีนะเพื่อน
ขอโทษอะไรเพื่อนมีเรื่องอะไรต้องขอโทษคุยได้เพื่อนคิดมาก
มันชอบเขาเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่ตีโพซีหัวท้ายปะเนี่ย
แต่ว่าเมื่อกี้พี่เห็นพี่เห็นคือที่พี่เห็นนะ
อเมริกาอเมริกัน
ก็ ก็มีพูดบอแล้วมีโทรศัพท์ตลอดเวลานี่คือ ยังไงนี่หมายถึงว่า
จริงนะผมสงสัยจริงนะ
คือเราไม่ได้มาคุยเรื่องไม่ไม่ดีเลยนะ
รออะไรพี่เราแค่แบบเหมือนสัมภาษณ์เขาอะ
เขาไม่ไว้ใจเราเหรอไม่ไว้ใจเปียกอะเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะพี่
เกิดอะไรขึ้นนะ
มันนี่แหละครับพี่มันเปลี่ยนไปครับจุดยืนเราจุดยืนผม จุดกันพี่
ไม่หรอ
เริ่มห่างกันแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยครับพี่
ตรงนั้นคือหน้าที่ไง
ตอนนี้ผมตอนนี้ผมหยอกอะไรโปรโลหน้าครับหยอกโปรโลโปรโลไทยยี่สิบยี่สิบหนึ่งพันตลอดเลยครับพี่ แต่ผมที่ผมได้ข่าวมาก็ ก่อนน้องผู้หญิงคนนี้จะเข้าแก๊งก็แบบเหมือนแบบว่าเหมือนโปโลเขาไปคุยอะ
หืม
เหมือนแบบว่าเหมือนโปโลไปเตาะหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับแล้วแบบเหมือนคุยกันถูกคออะไรเงี้ยเนาะโปโลก็เลยเอาเข้าแก๊งครับ
อืม
ใช่ครับที่ผมได้ยินมา
เขาดูปกป้องนะ
ใช่ครับพี่ดูออกตัวแรงมากเลยครับเมื่อกี้นี้แค่แบบเอาตัวออกมาแป๊บเดียวนะครับโทร
ฟาร์มดิฟาร์มดิ
ทั้งโทรทั้งแบบว่า
ไม่ถึงสองอาทิตย์แล้วนะเมื่อกี้ที่วิ่ง
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เราขับมาจากสะพานเหล็กปะเมื่อกี้
อะไรนะ
สะพานเหล็กเข้าบ้านหัวใจปะ
ใช่ครับพี่สะพานเหล็ก
แค่นั้นเองอะไม่ถึงสองอาทิตย์
ใช่ครับพี่
เรียกมาคนเดียวดิ เลี้ยงเคลียร์ใจมันดิ
กับโปโลเหรอครับ
อืม
ถ้าถ้าถ้าเรียกมันมาคนเดียวแล้วเขามาด้วยนั่นแหละแสดงว่านั่นแหละ
ใช่ใช่ครับพี่ คือเอาตรงมาอย่างที่พี่ต้อยพูดแล้วถ้า ถ้าเดี๋ยวผมส่งโลให้มันแค่ส่งโลให้มันแค่
อืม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 
เออเออเออ
กดส่งโล ถ้ามันมากันสองคนก็ตามนั้นนะครับพี่ แต่ที่ผมได้ข่าวมานะก็เหมือนแบบว่าเหมือนโปโลไปต่อครับแล้วแบบ เหมือนแบบโปโลชอบอะครับพี่เลยเอาเข้าแก๊งอะ
ใช่เหรอ
มันถามผมว่าใครไปบ้าง มันถามผมใครไปบ้างพี่
ไม่ต้องตอบเลย
อ่าผมไม่ตอบละ
ให้เขาใช้สัญชาตญาณ
ใช่พี่ แต่ที่ผมได้เข้าเข้ามาว่าตอนนั้นนะครับพี่ เหมือนเขาชอบกันนะครับ
อืม
ผู้หญิงอาจจะไม่ได้ชอบครับพี่แต่แบบเหมือนโปโลไปต้อครับแล้วแบบ ถูกคอกันแล้วก็แบบเหมือนชอบกันเลยครับ
ก็ไปเดาหวังเหรอ
ใช่ครับพี่แล้วแบบเหมือนตอนนั้นสล็อตคนขาดพอดีครับยี่สิบเอ็ด แล้วโปรก็เลยเหมือนเลยเอาเข้าเลยครับ
ขอใจนะครับ เดี๋ยวจะมีการใส่กันหรือเปล่าครับ
ผมก็จะมาพี่นานมากเลยครับ
อืม
เหมือนเขาลังเลหรือเปล่าพี่แบบเหมือนไม่ลังเลหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิ
นี่ทีนี้ถ้าถ้าถ้าแบบเป็นผมนะผมมาไวนะเนี่ย นี่เหมือนคิดในใจว่าลังเลอะไรหรือเปล่าเหมือนแบบไม่ไว้ใจอะครับ
ต้อยช่วยน้องหน่อย นะต้อยครับ
เออ
ให้คำปรึกษาน้องนะครับ นะต้อยครับ
เออเปียก แต่พี่ว่ามันมีมันมีประเด็นนะ
ว่า ตอนนี้แหละพี่
โปโลไง พี่ว่ามันอาจจะชอบเขาจริงแหละ
ใช่เพราะว่าเนาะ
พี่เคยพี่เคยคิดทำนะแบบว่ารับผู้หญิงเข้ามาในแก๊งแบบว่า เลี้ยงไว้ก่อนอะ แต่แต่โปโลมันอาจจะเป็นคนดีก็ได้
คือ โอกาสที่จะเกิดขึ้นน้อยมากครับที่แบบว่าผู้หญิงจะมาเข้าแก๊งยี่สิบเอ็ดอะ
เออ
แล้วก็นิปโปโลเป็นคนคุมด้วยใช่ไหมครับโปโลก็ต้องเป็นคนตัดสินใจแสดง